เตรียมแปลงพื้นที่นะคะ ปลูกถั่วดำ2ไร่2งานนะคะ จะเป็นพื้นที่ราบแบบนี้นะคะ2ไร่เราจะใช้พันธุ์ถั่วอยู่ที่ประมาณ 7-8 กิโล โดยประมาณนะคะ แต่ของเรานี้จะใช้เป็นแบบหว่านเอานะคะ ไม่ขุดหยอดนะคะ เพราะว่าประหยัดเวลาด้วยค่ะ อันนี้แปลงพื้นนี้เราได้ฉีดยาฆ่าหญ้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ฉีดยาฆ่าหญ้าประมาณ1อาทิตย์ แล้วเราก็มาไถ เนี่ยค่ะ นี่คือพื้นที่ที่เราไถเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ2ไร่2งาน ต่อไปเราก็จะทำเป็นการหว่านนะคะ เมล็ดถั่วดำของเราก็จะเป็นประมาณแบบนี้นะคะ แบบนี้ อันนี้ประมาณ7กิโลนะคะ ที่เราจะใช้หว่านเอานะคะ จะใช้วิธีหว่านแบบนี้เอาเลยนะคะ หว่านเราไม่ต้องหว่านถี่มากนะคะ หว่านห่างๆ พอเราหว่านเสร็จเราก็จะไถกลบอีกทีหนึ่งนะคะ เพื่อให้ดินกลบเมล็ดพันธุ์ถั่วของเรานะคะ อันนี้ก็มาถึงขั้นตอนการไถปั่นกลบเมล็ดกันแล้วนะคะ เพื่อให้ดินเขาไปกลบเมล็ดพันธุ์ถั่วที่เราหว่านลงไปนะคะ บางคนสงสัยนะคะว่า เอ๊ะ ทำไมเราไม่ขุดหยอดนะ จริงๆแล้วเราใช้วิธีขุดหยอดก็ได้ค่ะ แต่ทีนี้เราต้องการความรวดเร็วประหยัดเวลา ถ้าเราหว่านเนี่ยมันจะเร็วมากเลย แค่หว่านเดินหว่านเงี้ย หว่านห่างๆห่างๆห่างๆเสร็จแล้วเราก็มาไถปั่นกบเงี้ยค่ะ มันก็จะรวดเร็วกว่าค่ะ แล้วก็อีกประมาณอีกสัก 7-10 วันนะคะ เราจะมาดู การงอกของต้นถั่วกัน จะมาอัปเดตให้ดูกันอีกทีนะคะ